โซเชียลเดือดหนุ่มอินฟูโพสต์ข้อความเหยียดบอกผู้ชายทำงานบ้านเป็นเกย์ชาวเน็ตแห่วิจารณ์ยับข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นเดือดในโลกออนไลน์ของมาเลเซียเมื่อสปีกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์หนุ่มได้โพสต์ข้อความสุดโต่งบนเทรดที่ระบุว่าผู้ชายเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กเท่ากับเป็นเกย์และขยายความต่อว่าทำไมเขาถึงเชื่อว่าผู้ชายที่ทำงานบ้านคือเกย์เขาตั้งคำถามถึงแนวคิดที่ผู้ชายควรมีส่วนร่วมงานบ้านโดยเขียนว่าพวกคุณเคยเห็นราชาปัดกวาดขยะในวังตัวเองบ้างไหมถ้าราชาเอาแต่ทำความสะอาดขยะเขาก็จะไม่มีเวลาไปจัดการเรื่องสำคัญของประเทศสปีกเกอร์ระบุอีกว่าหน้าที่ของสามีคือการหาเงินและออกไปพิชิตโลกและมองว่าผู้ชายที่อยู่บ้านทำงานคือคนขี้เกียจสำหรับเขาแล้วคนที่เลือกทำงานบ้านอย่างเก็บขยะล้างจานและเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กคือคนขี้เกียจที่จะทำงานหนักและตราหน้าว่าพวกเขาเป็นพวกขี้แพ้โพสต์ของสปีกเกอร์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากชาวเน็ตที่มองว่าความคิดเห็นของเขาเป็นเรื่องสุดโต่งและไม่รู้จริงซึ่งสปีกเกอร์ก็เป็นที่รู้จักกันในมาเลเซียว่าเป็น Rage Baiter หรือคนที่ชอบสร้างประเด็นให้คนโกรธเพื่อให้ตัวเองเป็นที่สนใจโดยในประวัติบนอินสตาแกรมของเขาก็ระบุว่าเขาเป็นพวก misogynist หรือพวกเกลียดผู้หญิงนอกจากนี้เขายังสร้างความเดือดร้อนมาแล้วหลายครั้งจากการโพสต์ความคิดเห็นสุดโต่งเช่นผู้หญิงที่มุ่งมั่นในอาชีพคือพวกโง่คนที่มีรูปร่างใหญ่จะไม่ได้รับความเคารพหรือนิเทศศาสตร์เป็นวิชาที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในมาเลเซียอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าขันคือจากข้อมูลใน LinkedIn ของสปีกเกอร์เขาจบปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษพร้อมสื่อสารซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าเขาอาจจะแค่ต้องการความสนใจและรู้สูตรในการสร้างกระแสไวรัลเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ